ครับวันนี้เซลจ็อบก็อยู่กับรุ่นนี้เลยครับ Fortuner Legender นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,663,000 บาทนะครับผมสีขาวมุก มาดูกันบ้างรุ่นนี้แต่งอะไรนะครับ ลำนี้ก็อัปเกรดเช่นเคยนะครับ เป็นครอบไฟตัดหมอกของ GR นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็น GR เปลี่ยนยกเซตเลยครับ ติดโลโก้ GR ให้ด้วย แล้วก็กรอบป้ายแท้ศูนย์ GR นะครับตัวนี้ มาดูส่วน ล้อแม็กนะครับผม งานล้อแม็กก็จะเป็นล้อขอบ 20 เหมือนเดิมนะครับ แม็กรูปดาวนะครับผม หรือว่าใครอยากได้ลายอื่นเซลจ็อบก็จัดให้นะครับ อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะครับผม พร้อมยาง Bridgestone นะครับผม นี่ก็มีติดเบ้ากันรอย Kevlar จากศูนย์เลยนะ ตัวนี้ มาดูในส่วนของภายในนะครับ นี่เลยสวยๆครับ หน้าจอพร้อมกล้องถอย อันนี้มีกล้อง 360 องศามาแล้วนะครับ ตัวนี้ Air Auto ด้วยพวงมาลัยก็multifunction มี Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็ว เบาะของเราก็เป็นเบาะหนัง คาดสีแดงเลือดหมูประมาณนี้เลยครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีแถมกล้องบันทึก หน้ารถให้ด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ของแถมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ออกกับเซลล์จ็อบ กล้องบันทึกนี้ก็คือสามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยนะครับผม มาดูในส่วนด้านหลังนะครับ ก็เพิ่มเติมเป็นโลโก้แก้วให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชายล่าง GR Sport นะครับผม แล้วก็ติดโลโก้ GR Sport ครับผม รอจบครับผมลำนี้เซลจ็อบมีโปรมาฝากเช่นเคยนะครับ 159,000 บาทนะครับผม ใครอยากได้หล่อๆแบบนี้ ทักมาหาเซลจ็อบหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 06559 ครับ 69746 นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เซลจ็อบด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เซลจ็อบด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Que aprovecha que el sol está caliente y vamos a disfrutar el ambiente. Vamos a meternos al agua pa' que veas qué rico se siente. Y vamos negro.